สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่5สิงหาคม2566พี่น้อง นะครับผมบ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องชมควายงามนะครับผมคือเก่านะครับตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตร คือคักคือเก่าพี่น้องเบิ่งรถกำลังเข้านะครับผมบ้านสมหวังชาแนลมาถึงก็ยังมืดอยู่พี่น้องเนาะมันครึ้มนะครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกตลอดอาทิตย์พี่น้องช่วงนี้นะครับผมก็เลยยังครึมๆอยู่ เวลาก็ล่วงเลยมาแต่ว่าก็ ท้องฟ้าเนาะยังปิดอยู่พี่น้องเนาะก็เลย ยังมืดอยู่คอยเว้าไปท่าพี่น้องซ้ำมันแจ้งเนาะ บ้านสมหวังชาแนลนะครับผมขอฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึ่งช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องเนาะ ก็ ที่ผ่านมาก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลหลายๆพี่น้องเนาะที่ให้การสนับสนุนให้ความเมตตาบ้านสมหวังชาแนลมาโดยตลอดพี่น้องเนาะก็ซอยกันไปเนาะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจผู้ใดอยู่ไสก็คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าแฟนคลับแฟนเพจทางใดคอมเมนต์มานะครับว่าฝนเป็นจังไดนะครับผมทางบ้านพี่น้องนะเป็นจังไดเนาะทางสนามเพิ่นตกแล้วพี่น้องจื้น <laughs> เบิ่งน้ำนะครับน้ำหง มีน้ำมีทาอยู่นะครับผมพอได้น้ำได้ทาช่วงนี้พี่น้องเนาะมาเบิ่งสร้างหอยองค์ อุ้ยพี่น้องสร้างสองตัว
ท้อง5 เดือน
ท้อง5 เดือนแล้วพี่น้องใส่พอได้ไหว
สร้างอุดรครับผม
สร้างอุดรเนี่ยพี่น้องป๊าด สุดยอดความสูง50เท่าไหร่หรือ6
54ครับ
54พี่น้อง154ความสูง ท่วมหัวหอยองค์พี่น้องป๊าดพูดอะใหญ่งามต้นโตโค้งสร้างสุดยอดเลยพี่น้อง154ใส่สร้างอุดร178ใบพี่น้องอุ้ยนี่ลูกไส้เพิ่น ลูกไส้เพิ่นลูกไส้ผู้ใดก่อนนี่
ลูกกลมครับ
โอ้ลูกกลมสายกลมพี่น้องอุ้ยพี่น้องสุดยอดเลย เปิดบานนี่ห้อยองค์
350,000ครับผม
150,000โอ้ย 350,000โอ้ย350,000ได้ยินแต่50,000
350,000
350,000ได้หอยองค์เพิ่นเปิดไปพี่น้องเปิดวงเขาพี่น้องสุดยอดเอาฝากเบอร์โทรหอยองค์
093
093
075
075
3380
3380หอยองค์บ้านร่องนำคุณตาการพืชผลบุรีราชธานี คอกโอ่งซิ่งตาการพี่น้องเพิ่นได้มา35เลยพี่น้อง350,000ลูกสาวโอ้ลูกชายงามงามพี่น้องในท้องเพิ่นสร้างอุดรแม่บักใหญ่เบิ่งพี่น้องสุดยอดสุดยอด
สร้างอุดร5 เดือนครับ
5 เดือนแล้วพี่น้องโอ้ยสุดยอดอ้าวขอบคุณหลายๆองค์มันมานครับผม เปิด ห้อยหมูได้จังได๋มาปาดอุ้ย พ่อพันธุ์ ซื้อว่าจังได โก้ร้อยเอ็ด โอ้โชคร้อยเอ็ด อุ้ยพี่น้องเบิ่งตนโตเพิ่นซื้อหมู <laughs> รอคือเจ้าของโอ้ยสุดรอสุดรอ งามใหญ่เอ้าเบิ่งทายดากในน้ำแนวปาดปานสากสร้าง อุ้ยปานสร้างอีหลีเด้อพี่น้อง สูงเท่าไรห้อยหมู สูง153ปาดพี่น้องว่าเป็นสร้างหน่อย ว่าเป็นสร้างอีหลีได้พี่น้อง
2 ปีกว่า
2 ปีกว่าพี่น้องพร้อมใส่งาน โชคร้อยเอ็ดเพิ่นว่า ห้องหอยหมูเปิดเท่าใดบาทนี่ห้อยหมู
200,000
200,000เต็มพี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพัน รับรองเลยฮะ
ให้หมดก็เอา
ให้เบิดเก่า <laughs> อ้าวฝากเบอร์โทรห้อยหมู
082
082
848
848
0138
0138พอพันบักใหญ่พี่น้องสุดยอดสุดยอดของเพิ่นอ่ะขอบคุณหลายๆมาเด้อ รถโอ้รถเปิดเสียง <laughs> ขอโทษขอโทษมาแล้วบ่มื้อนี้ ว่าโอเคโอเค นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตรร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลกับพาพี่พาน้องมาชมควายก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะกับฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ